นี่ ร้าน เอ อาร์ เค ครับ ใช้โซ่ร้อย ร้อยสี่สิบ แอล ซี สี่สิบ
หก
สี่สิบหกข้อครับ โอเค ยกขึ้นรถ
เคลียร์ลูกหนึ่ง
เอา carrier ลูกหนึ่ง
ดูดูหลังรถอ่ะตัวอย่างอยู่หลังรถ
ซูเปอร์นั่นมีมีตัวอย่างมาครับ อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย ประมาณเท่าไหร่
สิ่งหนึ่งบะมังเข้าเข้านาก็ก็สองร้อยโลเลยเนี่ยสลักข้อต่อนะ
อ๋อ โอเค
อืม
มีสลักเข้าต่อ สามร้อยโล
อืมสองร้อยกว่าสามร้อยโล
อ๋อ เดี๋ยวรถรถจะรับน้ำหนักได้หรือเปล่า มาดูตรงนี้ Carrier เอา sprocket ด้วย
พี พี อาร์ ไง
จี พี อาร์ แต่ที่เขาดูตรงไหนจะเป็นของเกาหลี
พีพี อาร์ นี่ไงของเกาหลีไง
อ๋อ ถ้าเป็นนี้
อืม อืม
อ๋อ อันนี้เป็นของเกาหลีนะ
อืม ร้อยสี่สิบ
มีตรงรุ่นหมดเลยอันนี้ อันนี้เขาเรียก
เคเรีย
carrier carrier ยกขึ้นรถเลยครับ เดี๋ยวมาดูว่า น้ำหนักรถจะรับได้ไหม <laughs> ร้านนี้จะดีมากเลย เนี่ยเขาบริการดีมากเลยครับ โอ้ยวบเลยอะ ต้องไปเติมลมยางอีกไหมเนี่ย อ่ะ เออ ประมาณนี้แหละ เอาข้างหน้านิดนึง เอาไปนิดนึง เออ ประมาณนี้แหละครับ ครับ
ก็เก๊กสอง
อันนี้ อันนี้สองแล้วใช่ไหม ข้างล่างหนึ่ง
นี่
อันนี้หนึ่งใช่ไหม
อันนี้อ่าก็เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งสลักก็สองอันก็ชี้ให้ดูแล้วอ่ะ
อ๋อสองเส้น โอเค ครับ โอเค อันนี้เสร็จแล้ว
สลักก็ชี้ให้ดูแล้ว
เหลือ sprocket อีกหนึ่งตัว
เดี๋ยวนอกไม่ต้องเหรอ
โอ้น็อต น็อตตัวเท่าไหร่เนี่ย
นอกปกติผมขายสิบหกที่กรุงสิบห้า
อ่า ผมเอา
ก็เท่ากับลดไปเยอะแยะละ
เอาประมาณ สักสามสิบตัวผมถอด กลัวมันขาดเนาะเนี่ย เอาสามสิบตัว
เป็น ยาอย่างน้อยต้องเสียเป็นร้อยเสียครึ่งหนึ่ง
เสียครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
อืมอย่างน้อยต้องเสียครึ่งหนึ่ง จริงๆเวลาเราเลือกเห็ดเก่านะนกไง
อืม
มันเกี่ยวจะล้ม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียจะพาโซ่เสียนะ
หนึ่ง อ่าเอาหนึ่งร้อยตัวเท่าไหร่
มันทั้งหมดมันสามร้อยกว่าตัว
เหรอ
เฮียจะเอากี่ตัวแค่นี้อืม
โอเค
ก็เท่ากับเส้นหนึ่งหมื่นเก้าหมื่นเก้า
อ๋อโอเค
นะ
ครับ
ใจกว้างกว้างให้เลยแหละ
<laughs> สุดยอด บริษัทนี้สุดยอดมากเลย
ก็เราขายส่งไง
นี่นี่นี่ขายส่งครับมี
ผม ถ้า
บุงกีเยอะแยะเลย
ถ้าเฮียคุยกับสาเมียงก็คือเลขสองอยู่ดีอ่ะ
อ๋อโอเค
<laughs>
มาคุยกับเฮียโดยตรงครับ
เออผมลอยตรงผมต่ำสองพันเลี้ยงเข้าเฮีย
เออ
ไปข้างหน้าละ
ครับเฮียอย่างงั้นเอาน็อตร้อยตัวพอ
เออไปข้างหน้า
โอเคครับ
เดี๋ยวเอาเอานกให้
ครับ อันนี้อันนี้ตัว sprocket ครับ โอเค sprocket และน็อตอีกร้อยตัว เดี๋ยวตัวนี้น็อตหนึ่งกล่องร้อยห้าสิบตัว
อ่าใส่ไปเลย
อ่า อ่าใส่ไปเลย
อืมเดี๋ยวเสียบให้ดูด้วย
เสียบมันจะมีตรงรูมันจะเสียบพอดีเลยใช่ไหม โอเค อ่าน็อต
มันของมันอยู่แล้ว
ทั้งหมดทั้งหมดมันกี่ตัวนะเฮียมันสามร้อยกว่า
สามร้อยหกสิบแปดตัว
อ๋ออันนี้ไปเพิ่มร้อยห้าสิบน่าจะโอเคอยู่เฮีย
อืม
โอเค
อะไรเนาะ
อ่าไม่ต้องไว้นี่แหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปคิดเงินกับเฮียครับ
เดี๋ยวเขียนบิลให้ใช่ไหม
ครับ